วิธีจับบอส Zoe and Grizzbolt ตั้งแต่เลเวล 1 ตามปกติในการเอาชนะ Zoe and Grizzbolt บอสแห่งหอคอย Lane Syndicate ตัวละครและ Pal ของเราควรจะมีเลเวลที่ประมาณ 16 ขึ้นไป และควรจะมี Daydream ที่ใส่ Daydream Necklace ในทีมด้วย เพราะจะทำให้เรามี Daydream คอยช่วยสู้ตลอดเวลา ถึงแม้จะไม่ได้เรียกออกมาจาก sphere ก็ตาม ทำให้เรามี Pal คอยช่วยสู้อยู่ข้างตัวถึง 2 ตัวพร้อมกัน ส่วนวิธีจับ Zoe and Grizzbolt ตั้งแต่เลเวลที่ 1 คือให้เราออกไปซัดกับ Expedition Survivor ที่หน้าจุดเกิด จนขึ้น Wanted ที่ด้านขวาบนจอ ก็จะส่งผลให้พวก PIDF Guard ไล่ตามเรา จากนั้นให้วิ่งไปเรื่อยๆ จนถึงหอคอย Lane Syndicate เมื่อเข้าไปในหอคอยก็จะปรากฏพวก PIDF Guard ตามเข้าไปในหอคอยด้วย จากนั้นให้พยายามวิ่งวนๆ จนพวก PIDF Guard และบอสมาเจอกัน ซึ่งเมื่อทั้งสองตีกันเองแล้วก็จะเกิดกลายเป็นบั๊กที่ทำให้ต่อให้โอกาสการจับได้เป็น 0% เราก็จะจับบอส Zoe and Grizzbolt ได้อย่างแน่นอน จากนั้นออกจากหอคอยไม่ว่าจะด้วยการกด Respawn หรือว่า Return to Title ก็ได้ แค่นี้เราก็จะได้ Zoe and Grizzbolt มาเป็น Pal ของเราแล้ว ซึ่งก็จะช่วยทำให้การต่อสู้ของเรานั้นง่ายขึ้นมากๆ ทั้งการจับ Zoe and Grizzbolt ก็ถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของบทช่วยสอนผู้เล่นใหม่ด้วย อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย